มิลค์นัดชะนี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิลค์นัดชะนีวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สาวๆหลายๆคนนะคะ request กันมาเยอะมากและรอคอยกันมานานมากมากนั่นก็คืออัปเดตสกินแคร์นะคะที่คุณมิวใช้แล้วก็รักษาสิวค่ะก่อนอื่นเลยนะคะไม่ต้องตกใจค่ะทำไมถึงต้องรอนานนะคะเพราะหลายๆคนก็รู้กันนะคะว่าคุณแม่เนี่ยนะคะเพิ่งคลอดน้องได้3เดือนไม่ต้องตกใจค่ะนี่คนเพิ่งคลอดลูกจริงค่ะให้ดูหุ่นนะคะนี่คือหุ่นของคนที่เพิ่งคลอดลูกค่ะถ้าอยากรู้นะคะว่าเคล็ดลับนะคะทำยังไงให้หุ่นดีหุ่นเผ็ดหุ่นปังกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่างที่เกริ่นไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่นะคะจะมาอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ในการรักษาสิวนะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าคนที่ตั้งครรภ์นะคะหรือมิวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างต้องเลือกผลิตภัณฑ์ในการที่จะแบบเอามาลงหน้าจริงๆอ่ะเพราะอย่างที่รู้กันค่ะว่ามิวเนี่ยเคยหน้าพังมาหนักมากไม่เชื่อกลับไปดูคลิปนี้เลยค่ะเมื่อปีที่แล้วเนาะก็เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าเนี่ยมันพังหนักมากจริงๆคืออันนั้นอ่ะเมื่อตอนปีที่แล้วเนาะแล้วหลังจากที่ไปเที่ยวมาเนี่ยก็มีน้องนะคะตั้งครรภ์มิวก็บังเอิญค่ะไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะบอกนะว่ารีวิวเขาเยอะมากการันตีเยอะมากว่าเห็นผลแล้วก็บล็อกเกอร์คือแบบใช้กันเยอะจริงๆแล้วที่สำคัญค่ะเขามีหลายสูตรเนาะก็คือตัวนี้เลยค่ะ skinsista นะคะ skinsista เนี่ยคุณมิวนะคะใช้เป็นเซตรักษาสิวเลยค่ะคือจะบอกว่า I love love จริงๆนะคะคุณมิวจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่าคุณมิวเนี่ยเริ่มใช้ตัวไหนอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยค่ะตัวนี้ค่ะ V Acne Clear นะคะ Cleansing นะคะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะเป็นเจลล้างหน้าสุดอ่อนโยนเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะค่ะตัวนี้นะคะช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกลดการอักเสบของผิวและสิวอักเสบสิวอุดตันต่างๆช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะคะที่สำคัญนะคะเป็นสูตรเจลค่ะเป็นเนื้อเจลนะจ๊ะทำความสะอาดคือแบบมิบอกเลยว่าหน้าเนี่ยรู้สึกเลยค่ะว่ามันสะอาดขึ้นจริงๆแต่มันจะไม่เอียดเอียดอ่ะจากจะบอกนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวอย่าเลือกใช้เจลล้างหน้านะคะที่รู้สึกว่าใช้แล้วมันเอียดเอียดเอียดอย่างเงี้ยคือจะยิ่งทำให้หน้าแห้งพอหน้าแห้งเสร็จปุ๊บหลายๆคนเข้าใจผิดนะคะว่าพอหน้าเอียดเอียดเนี่ยสิวมันจะไม่ขึ้นบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะพอหน้ามันเอียดเนี่ยร่างกายนะคะจะยิ่งผลิตน้ำมันออกมานะคะยิ่งผลิตน้ำมันออกมาและทำให้เป็นสิวมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคุณมิวแนะนำค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราใช้เจลล้างหน้าตัวนี้เลยค่ะแล้วก็ตัวต่อมานะคะหลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วนะคะคุณมิวก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้คือ V Acne Clear Booster นะคะ ตัวนี้จะช่วยดูแลนะคะ ครบวงจรเลยค่ะ ในเรื่องของการลดสิวอักเสบ สิวผด สิวสเตียรอยด์นะคะ ยับยั้งการเกิดสิวต่างๆนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่เกิดสิวที่เกิดใหม่นะคะ และที่สำคัญค่ะ เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลนะคะ บางเบา แล้วก็ยังมีเม็ด bead ค่ะ ที่เป็นตัววิตามินที่อยู่ข้างในนะคะ จะช่วยดูแลการรักษาสิวได้ดีมาก แต่อย่างที่บอกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม พาราเบนต่างๆ ไม่มีนะคะ กลิ่นของมันเลยเนี่ย ก็จะเป็นกลิ่นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนยารักษาสิวอะเนาะแต่ว่าคุณไม่บอกเลยค่ะว่าดี หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้วใช้ booster แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะก็คือตัวนี้เลยค่ะ V Acne Facial Cream นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ และยังช่วยลดรอยแดงรอยดำจากสิวได้อีกด้วยค่ะ บอกเลยค่ะสาวๆค่ะ ถ้าใครได้เห็น before after ของคุณมิวนะคะ จะตกใจเห็นไหมคะ หน้าสดคือนั่นคือหน้าสดนะคะ และอย่างที่บอกค่ะตอนนี้ เวลาเราหน้าหายเป็นสิวแต่งหน้ายังไงก็ออกมาสวยออกมาดูดีค่ะ ครูมิวนะคะจะใช้เช้าและเย็นนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ เขาการันตีมาด้วยนะคะว่าเห็นผลภายใน 28 วันอย่างที่บอกค่ะ ใครใช้ก็เห็นผลนะคะ เราสามารถเลือกให้เหมาะสมตามสภาพผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ เพราะว่า skinsista ค่ะ เขามีหลายสูตรให้เลือก รักษาสิวรอยดำหน้าใสนู่นนี่นั่นคือเยอะมากนะคะ เลือกตามความเหมาะสมนะคะ แต่คุณมิวนะคะ นี่ค่ะ ต้องเซตนี้เลยนะคะ นี่สำหรับแม่ๆนะคะ หรือสาวๆท่านไหนที่มีปัญหาสิวอยู่ตอนนี้นะคะ คุณมิวนะคะก็แนะนำเซตนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ปราศจากพาราเบนปราศจากน้ำหอม แอลกอฮอล์ต่างๆ และก็สารเคมีค่ะใช้ได้นะคะ เพราะคุณมิวผ่านมาแล้วค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจและอยากหาซื้อหาตามกันนะคะ คุณมิวแนะนำค่ะ มีจำหน่ายที่Watsons Shopee Lazada ก็มีค่ะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะลองทดลองใช้ก่อนเนี่ย ก็หาซื้อได้ใน 7-Eleven ค่ะ เขาจะเป็นซองนะคะ จะเป็น 2 in 1 ระหว่างตัว booster นะคะ กับตัวครีมนะคะ เป็น 2 in 1 เนาะสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ทุกสาขาเลยค่ะ อยากหน้าใสแบบแม่อย่างนี้อย่าลืมไปตามกันนะคะ ดูชัดๆค่ะ คุณแม่นำเสนอเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูกันมาจบถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าจะไขข้อข้องใจให้สำหรับทุกคนแล้วเนาะว่าคุณแม่ใช้อะไรนะคะนี่ค่ะ ยิ่งเป็นแม่ยิ่งต้องเผ็ดนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ